Damn, won't you get a hub paradise? Something more than a store with a pair of Nikes that we probably can't afford cause the wearing price. So.
สวัสดีครับ เปิดคลิปมาก็อยู่สุวรรณภูมิเลยครับ พอดีเพิ่งเลิกงานครับผมจะไปร้าน K-Speed ลาดกระบังนะครับ ว้าว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ตามเลยครับอย่างงี้ เสียงหล่อจริง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด โหโคตรติดเลยครับ ร้าน K-Speed ลาดกระบังอยู่ เคหะร่มเกล้านะครับ รู้สึกยางหลังอ่อนๆว่ะเวลาลงเข้าร่องถนนแล้วมันแพทๆยังไงไม่รู้อะ รถอย่างเยอะ ปกติอยู่แล้วฮะร่มเกล้า ช่วงเวลาใกล้เลิกงานนะ ไม่รู้ถนนจะเละเปล่าตรงนี้ วันนั้นผมมาเละตรงนี้แหละครับ เติมน้ำมันก่อนดีกว่า น้ำมันกระพริบแล้ว ไอ้ยะ ตัวเล็ก เด็ก อ๋ออาสาม สวัสดีครับผม เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ครับ ไม่น่าจะเละนะเพราะฝนไม่ตกครับเอ้ยเมื่อคืนตกนี่หว่า มันก็นานแล้วนะน่าจะแห้งแล้วล่ะ หรือเปล่า โอเคเทปูแล้วนี่หว่า ไม่รู้ข้างหน้า เทปูหรือยัง รถติดแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่รู้จะกี่บาทนะตัด โซ่เนี่ยตัดข้อนะฮะเพราะว่า ของผมนี่ยืดจน หางปลาสุดแล้วครับ <laughs> สุดแล้วก็ยังหย่อนอยู่ครับ ก็เลยต้องตัดครับผม โอเคไม่เละ วันนั้นผมมาเละเส้นนี้แหละครับ ดีจนหัวครับ กระเด็นมายันหน้าปัด ฝุ่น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  โอ้โหขยายถนนกว้างเลยครับ ฝั่งละสี่เลนเลยมั้งนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าฝั่งละห้าเลนครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอเคแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งร้าน K-Speed นะครับ K-Speed ลาดกระบังฮะแต่ทำไมอยู่ร่มเกล้าครับ <laughs> เลี้ยวขวา ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง โอเคถึงแล้วครับร้านแดงๆครับผม นี่มาแล้ว ถึงแล้วครับผม ปกติอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ เฮียเอสพันครับ แซดเอ็กสิบ เด็ดเด็ดทั้งนั้นสวัสดีครับ สวัสดีครับ หล่อๆเลยครับ เรียบร้อยครับผม ทำเร็วมากฮะประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ ตัดต่อโซ่ใหม่ฮะ ไม่ได้มานานแล้วร้านนี้ดูรถ รถต้นแบบของ K-Speed ทั้งนั้นเลยครับ <laughs> จับดัดแปลง เดี๋ยวไปดูสักรอบหนึ่งฮะ นี่เดวิลครับ ให้ทายคันนี้รุ่นอะไร แซด พันนะครับคันนี้ จับแต่ง custom ปะ อันนี้แนว custom ปะ เต็มลำครับ นี่ชอบชอบนินจาสามร้อยคันนี้มาก ดูเขาใส่สวิงอาร์มใส่ยางครับ ดูล้อครับ เอาล้อ แซด เอ็กซ์ สิบ มาใส่ สุดตีนครับ ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า ขับสบายใจสักทีครับ โซ่หย่อนครับ ไม่สบายใจเลยครับ ตัดไปกี่ข้อวะเนี่ย ตัดไปสองข้อมั้งเนี่ย ไปทางไหนวะเนี่ย ตรงนั้นมันเลี้ยวขวาไม่ได้นี่หว่า ต้องวนลงทางไหน สนามบิน โอเค อย่าเพิ่งเทครับผม ดินเยอะ <laughs> เดี๋ยวกิ้งครับ ถนนเสร็จใหม่ๆ ดินทรายครับ ทรายทั้งนั้นน่ะ ไม่เสี่ยงครับ ไม่เสี่ยง ยางไม่ดี โอเค ติดไฟแดง แดดร้อนเหมือนกันนะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่เสื้อครับ ดันเอาเก็บใส่กระเป๋าเฉย เออหลบแดดหน่อยครับผม เอ้า นะตัวนี้มันกี่ซีซีอะครับ
เอ่อร้อยเจ็ดสิบห้า
อ๋อ
ร้อยเจ็ดห้า
ครับ <laughs>
โอ้แรงเลย
ครับ
ไม่กี่ซีซี
หกร้อยห้าสิบครับ
อย่างจรวดเลย
<laughs>
ขับต้องระวังหน่อย
อะไรนะครับ
ขับต้องระวังหน่อย
ครับผม
เพราะที่มันไม่ใหญ่นะ
ครับ <laughs> อะไรครับ ไอ้ยะร้อนร้อนร้อน โอ้โหแข่งเครื่องบินไหมฮะ ตามไม่ทัน จะบ้าเหรอไปตามเครื่องบิน ยางแตกครับผม ปั๊มหน้ามีที่ปะปะวะ มาแตกอะไรตอนนี้ นะครับ แถวนี้มีร้านปะยางป่ะครับ
ร้านปลายาง ปลายางปลายางรถรถอย่างนี้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เหมือนยางรถยนต์นะครับ มันไม่มียางใน
เนี่ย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  รถยนต์นะรถยนต์นะเข้านี่เลย
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ
ปั๊มเอสโซ่เลยปั๊มเอสโซ่ไปหน่อยก็ปะก็ดูที่นี่ก่อน
อ๋อ ครับผม พี่ครับปะยางให้หน่อยดิ ได้ป่ะ steam เหรอ steam เหรอ
ไม่ใช่เต็มแทงไหมครับ
แทงไหม โอเครอดแล้วครับ ดีนะเจอร้านนี้ ไม่ได้ปาดรถมอเตอร์ไซค์ด้วยยางรถยนต์ล้วนๆนะฮะดู อ่ะโชคดีไปครับ กลับบ้านต่อ เยี่ย จี เอส เอ็กซ์ สุดยอด สีดำด้วยครับอ๋อดูจริง คิดถึงน้องนัทจิกเซอร์เลยครับวันนั้นที่ไป meeting เราไปด้วยกันเสียงนี่อย่างเราครับ ใส่ขาสั้นด้วยไงเขาแตะสุดยอด แน่นอนจริงๆครับ งามหยด อืม ถ้าทองกระป๋องจะแสบด่ากว่านี้ครับเสียง เสียงนุ่มๆ
Let's all go to sleep, just a dream a day where your clouds ain't gray and you're miles away.